สวัสดีครับ ผมรัฐ RAT_THAI Channel นะ ตอนนี้อยู่ เอ่อ หนองคายนะครับหนองคายอยู่บริเวณ อันนี้จะเป็นทางที่ เลี้ยวโค้งซ้ายนะ จะไปสะพานมิตรภาพ ไทยลาวแห่งที่หนึ่งนะครับ ก็คือไปที่ ท่านาแล้งแล้วก็จะไปที่ สถานีเวียงจันทร์คำสวาทนั่นแหละครับ อืม จะเดินมาดูบริเวณ ตรงนี้นะ ตัวรางเนี่ย รู้สึกว่าจะไม่ได้ ได้ใช้ราง เอ่อ ร้อยปอนด์นะ ต่อหลานะครับ ผมอ่านดูแล้วเป็นราง แปดสิบ แปดสิบปอนด์ต่อหลานะครับจะประมาณนี้ เขตสับเปลี่ยนนะครับจะบริเวณนี้ ข้างในเป็นคันทางรถไฟนะครับ ไปที่สถานีรถไฟหนองคายหรือตลาดหนองคายเก่านะ อยู่บริเวณด้านในนู่นนะครับ ค่อนข้างรกนะ ไม่แน่ใจว่าจะเดินได้หรือเปล่า เดี๋ยว แต่มันมีทางเดินอยู่นะ เออ เดี๋ยวเดินเข้าไปนิดๆหน่อยๆนะครับ โอเค ตรงนี้ เดี๋ยวเราเดินเข้าไปดู ข้างในนิดนึง รางนี้เดี๋ยวดู เดี๋ยวโทษทีดู ว่ามันเนี่ย ว่ามันเป็นยังไง หมอนเนี่ยคือสลักไว้นะ แปดสิบ เอ ก็คือรองรับ แปดสิบ ปอนด์ รางนี้ก็เป็น แปดสิบ นะ เพราะว่าผมอ่านดู ตัว ข้อมูลที่อยู่บนรางแล้วก็คือใช้ แปดสิบ รางนี้ผมไม่แน่ใจว่าวางไว้ตั้งแต่ปีไหนนะ อืม คือ ต้องบอกว่าหลักการวางรางเนี่ย คือวางไว้นานแล้ว ผมจำไม่ผิดอะปี แต่ได้นานแล้วนะครับ น่าจะประมาณปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ กว่าๆนี่แหละครับ ประมาณนี้วางราง วางจนไปถึงครึ่งสะพานมิตรภาพนะ คือถ้าใครเคยมาเที่ยวสะพานมิตรภาพสมัยก่อนอะ สักปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ อะ เออ จะเห็นรางรถไฟอะ ไปอยู่ครึ่งสะพานฝั่งทางไทยนะ ฝั่งทางลาวเนี่ยยังไม่มีนะครับ แล้วตอนนั้นคือสถานีรถไฟ อ่า หนองคายและตลาดหนองคายเนี่ยก็ยังใช้งานอยู่นะครับ ยังไม่ได้ยุบเนาะ แล้วก็มีการสร้างสถานีใหม่ คือสถานีรถไฟหนองคาย นะครับ บริเวณแยกมันก็แยกทางหัวโค้งตรงนู้นแหละนะครับ แต่ว่าผมเดินมาทางนี้ละ เดี๋ยวพาเข้าไปดูนิดนึงว่าเป็นยังไง คือป่ามันค่อนข้างรกนะ เออ <laughs> แนะนำก็ อย่ามานะครับ อันตรายนะครับ ผมก็ไม่ค่อยได้มา <laughs> อย่าไว้ไม่ค่อยได้มา ไม่ได้มาเลยดีกว่า คือเนาะ ประมาณนี้ก็ มือถ้ากลางวันกลางวันอย่างเงี้ยก็พอกล้าเข้ามาอยู่นะครับ อ่า เนี่ยเป็นคันทางเนี่ยเห็น หินรองรถไฟอ่าหิน รองรางรถไฟนะครับหินรองหมอนเนี่ยชัดเจนนะอ่าบริเวณนี้ ก็ยาวไปอย่างนี้เลยเรื่อยเลยไปจนไปถึงตลาดหนองคายนะ รู้สึกว่าจะเหมือนเป็นทางคนมีมีเดินทางเที่ยวอยู่นะ มันเดินลัดไปเพราะว่า มันจะเป็น มันจะไปถึงหมู่บ้านนะซอยเลียบวัดอ่าประมาณนี้ อืม ส่วนรางนี่ก็รื้อออกไปสักหลายหลายปีแล้วผมจำไม่ได้นะน่าจะเกือบ ห้าหกปีแล้วประมาณนี้เฮ้ยนี่ เดี๋ยวเดี๋ยวเห็น อ่า ยังเห็นตัวนี้อยู่คือว่าจะไม่มีละ นี่ยังเห็นตัว เสานะ เสา เสา รถไฟนะเสารางรถไฟอ่ะ คือบอก เหมือนจะบอกเอ่อ อะไรสักอย่างเดี๋ยวดูกันนะ มีหมายเลขแต่มันเลือนแล้วมันอันนี้มันจะเป็นเหมือนบอกว่า อ่าเนี่ยเนี่ยตรงเนี้ยมันจะเป็นลูกศรเขาบอกอะไรนะผมไม่รู้มันจะเป็น ความลาดชันของ ของทางหรือความโค้งของทางนี้แหละของทางรถไฟนี่แหละเนาะประมาณนี้คือผมไม่ได้เรียนสายตรงเนาะผมก็ไม่รู้ว่าแต่ละความหมายมันคืออะไรที่ยังเห็นมีมี มีตรงนี้อยู่เนาะ อ่ายังเห็นตัวนี้แต่ว่าส่วนใหญ่คือรื้อออกไปหมดแล้วทั้งรางทั้ง อ่าเหล็ก ทั้งหมอนทั้ง เอ่อเสาโทรเลขนะจริงๆมันต้องมีเสาโทรเลขวิ่งคู่ไปด้วยเนาะ อืมโอเคก็ประมาณนี้ครับเส้นทาง รถไฟนี่อันนี้คือยังเป็นร่องร่องรอยนะเห็นไหมเป็นขยะขยะก็แสดงว่าเนี่ยเป็นร่องรอยการวางหมอน หมอนนะหมอนนะ อืมประมาณนี้ก็ เก็บไปครับเดี๋ยวมันหาย <laughs> เขาก็น่าจะรื้อรางไปไม่ได้ใช้เดี๋ยวรางมันหายแล้วก็เอาไปใช้ทำอย่างอื่นเนาะจริงๆก็ไม่ค่อยได้ไปทำอย่างอื่นแล้วนะประมาณว่า ราง รถไฟอ่ะที่ไม่ได้ใช้แล้วเขาก็ไม่ค่อยได้เอาไปทำอะไรแล้วครับอืมเพราะมันเป็นรุ่นเก่าอืมประมาณนี้น่าจะประมาณสักเจ็ดสิบปอนด์ประมาณนี้ อืมก็ประมาณนี้ครับไม่ไม่เดินเข้าไปนะเพราะว่า มันน่าจะทึบแล้วแล้วก็อีกอย่างคือ เอ่อพวกสัตว์พวกอะไรเนี้ยก็อาจจะเยอะด้วยเนาะประมาณนี้ก็แวะมาถ่าย ด้านข้างนี้เป็นหนองน้ำนะเป็นหนอง หนองตูมนะผมจำไม่ผิดนะแล้วก็เลยไปก็จะเป็นหนองหนองถิ่นนะครับ อ่าหนองถิ่นก็อยู่ตรงข้ามกับไอ้ มันเป็นสวนสาธารณะหนองถิ่นอะนะครับอยู่ตรงข้ามกับสถานีรถไฟเลย อืม ก็อันนี้จะเป็นบรรยากาศ ทางรถไฟเก่านะครับ อืมเดี๋ยวขออนุญาตเดินไปเก็บภาพ ตรง เสาอันนี้นะอืมถ่ายไว้ก่อน อืม นี่เสารถไฟ นะครับ เดินไป ดูใกล้ได้ไหมใกล้กว่านี้ได้ไหม รุ่นไหน อืมไม่มันมองไม่เห็นแล้วนะ แต่เป็นรุ่นเก่าแน่นอนชัวร์เพราะว่าคือรถเอ่อไม่แน่ใจว่าเห็นไหม คือ คือถ้าเป็นรางรุ่นเก่าด้านด้าน ด้านปลายของรางเขาจะมีการเจาะรูไว้อ่าโอเคเห็นสัญลักษณ์ละเดินไปดูนิดนึง โอ้ยุงนะมียุงด้วยนะ เออ โอ้ไม่ได้แล้วเนี่ย <laughs> นี่ ต้องระวัง โรคที่มาจากยุงนะ เออ นี่มี มีเขียนไว้ เอ่อ เอส อาร์ เอส อาร์ ดับเบิลยู เออตรงสัญลักษณ์ตรงนี้นะ เออแต่ไม่บอกว่าเป็นยังไงนะเพราะว่ามันค่อนข้างเลือนลางแล้ว เอส อาร์ ดับเบิลยู นะครับแล้วมันอ่านตัวเลขต่อไม่ได้อ่านได้แค่ เอส อาร์ ดับเบิลยู ก็เลยไม่รู้ว่ารางนี้มัน ขนาดไหนนะ อืมนี่เสาอยู่ประมาณนี้ นะครับที่เป็นสัญลักษณ์ แล้วเป็นรูๆอยู่ข้างบนเนาะโอเคโอ้เดี๋ยวเดินออกไปดีกว่าทั้งหมดทั้งยุงนะ อืมก็ประมาณนี้ครับเดินไปตามคันทาง โอเค จริงๆถ้าเดินสำรวจอาจจะเห็น เอ่อ หลักหมุดนะครับหลักเขต ต่างๆนะคือในทางนี้ก็ยังมีอยู่นะมันจะมีบางที่ก็จะมีสัญลักษณ์ เอ่อเช่นจุดตัดถนนอะไรอย่างเงี้ยที่มันมีสัญลักษณ์บอกว่า ข้ามทางรถไฟระวังทางรถไฟนะมี มีอยู่นะครับมีอยู่ อืม ขอเดินไปดูข้างหน้าอีกสักนิดนึง ว่ามีอะไรไหม อืม ข้างหน้ามองไปแล้วไม่มีอะไรครับก็เป็นแค่ คันทางเปล่าๆแล้ว นะครับ ไม่มีร่องรอยให้เห็น ได้ชัดนอกจากตัวหินรองราง รถไฟแบบนี้แล้วอาจจะมี เหมือนหมอนเก่าที่เขารื้อ ไปแล้วมันยังเห็นเศษบ้างนิดๆหน่อยๆเนาะประมาณนี้ โอเคออกไปแล้วครับ ก็น่าเสียดายนะผมจำพศไม่แม่นชัวร์ไม่ได้นะ ว่าเขายกเลิกไปปีไหนแล้วก็คือถอนไปปีไหนนะ มันเยอะนะข้อมูล ต้องขออภัยด้วย นะครับ ก็ เพิ่งครบรอบไปไม่กี่ปีนะเอ่อถ้าผมจำไม่ผิดเดือนมีนานะครับที่ว่าเปิดใช้สถานีรถไฟ หนองคายแห่งใหม่นะ หรือถ้าผมเรียกก็คือแห่งที่สามนะเป็นทางการนะครับ ในเดือนมีนา โอเคก็ประมาณนี้เดี๋ยวพาเดินไปดูตรง บริเวณ จุดตัดนะแต่ก่อนมันจะมี รางอยู่แล้วก็มีประแจนะต้องไปค้นภาพเก่าๆก็ยังพอมีคนลงอยู่นะครับ ยังมีคนลงข้อมูลไปอยู่ว่าเออภาพแต่ก่อนเป็นยังไงบ้างเพจ รถไฟไทย ดอทคอม ก็ลงนะเพิ่งลงเหมือนกัน ถ้าอยากดูว่าแต่ก่อนมันเป็นยังไงอ่ะรู้สึกว่าจะมีคุณ เพจของคุณสุรเสียงพระพัสวรรค์นะ ที่แกเดินสำรวจ ตอนที่แบบ มันยังมี เหมือนเหมือนทางรถไฟอยู่อะนะครับประมาณนั้นผมเคยดูอยู่ นะครับ ตอนที่เขาน่าจะยังไม่รื้อนะครับยังเดิน จากสถานีมาถึงสถานีหนองคายไปจนถึง สถานี ตลาดหนองคายนะอืม โอ้โหไม่กล้าเดิน ไม่ใช่หรอกกลัว กลัวคนครับไม่ได้ค่อยไม่ได้กลัวอะไรหรอก <laughs> นะครับเพราะว่า อย่างว่าแหละพอมันไม่ได้ใช้งานแล้วคนมานะอันนี้มีหมอนเก่านะที่เขารื้อน่าจะเป็นตอนรื้อเพราะว่าแต่ก่อนตรงนั้นนะมันเป็น ประแจแล้วมันจะเป็นเหมือน เขาเรียกว่าอะไรมันมันเป็นทางเหลี่ยมหัวตะเข้อะเขาน่าจะรื้อออก ช่วงสุดท้ายเนาะเพื่อจะปรับให้มันมีมีประแจทาง ทางแยกแล้วก็น่าจะเอามาไว้เนี่ยนะครับดูเพราะว่าอะไรดูสังเกตไม้หมอนคือมันเป็นไม้หมอนใหญ่ ใหญ่อะปกติไง เห็นไหม มันจะใหญ่กว่าปกติคือมันเอาไว้รองรับช่วง ที่มันเป็นช่วง เอ่อรางที่มันกว้างๆอ่ะเออประมาณนั้นก็คือช่วงที่มันเป็นตัว เอ่อ ประแจนั่นแหละนะครับประมาณนี้หรือทางหลีกทางแยกนั่นแหละครับ อ่าเนี่ยคันทางก็จะเริ่มเป็นอย่างนี้ ถ้ามันปกคลุมนะแต่ว่าถ้ามาเดินดูสำรวจจริงจะเห็น ตรงนี้ นะครับ ไล่ไล่มาตรงนี้เลย ตรงนี้อย่างนี้นี่ อ่า แล้วก็ไปตัดตรงนู้นนะครับเห็นไกลๆนู่นคือ เห็นไหมไม่แน่ใจไกลๆนู่น อ่าตรง เห็นท้ายขบวนน่าจะเป็นขบวน หนึ่งสี่ หนึ่งสี่แปดหรือเปล่าเออหนึ่งสี่แปดแล้วผมจำเลข ไม่ค่อยได้หนึ่งสี่แปดนะ เวียงจันทร์อุดรธานีนะจอดอยู่ ก็น่าจะไปอุดรน่าจะถึงประมาณช่วงเที่ยง นะประมาณนี้แล้วก็จะตีกลับมาเป็นขบวนหนึ่งสี่เจ็ด อุดรเวียงจันทร์นะประมาณนี้ อ่าโอเคครับก็แวะมาถ่ายให้ประมาณนี้ครับ ข้างทางรถไฟเก่านะครับ ที่ไปตลาดหนองคายนะก็นี่ครับน่าจะเริ่มแยกจาก ตรงเสา เนี่ยครับ ไฟวาร์ปเนี่ยตรงนี้นะครับนะแยกมานะครับทางก็ไล่ไล่ไล่มาเลยเนี่ยครับ ถ้ามาอยู่ตรงนี้จะเห็นนะครับในกล้องอาจจะไม่เห็นนะครับก็จะเป็น คันทางนะครับแล้วก็ มีหินรองรางอ่ะไล่ไปแล้วก็แยกไปตามที่ผมเดินนั่นแหละครับ ก็ประมาณนี้นะครับ สำหรับอดีตนะครับสถานีรถไฟหนองคายนะนะครับเหตุผล เอ่อที่เขาสร้างไปที่ตรงนี้ก็คือ ต้องการขนถ่ายสินค้าข้ามไปที่ลาวนะนะครับ เราก็ได้รับการสนับสนุนถ้าผมจำปีไม่ผิดก็คือเริ่มสร้างตั้งแต่ปีพศสองพัน ห้าร้อยนะประมาณนี้เพราะว่าเส้นทางที่สร้างต่อจากอุดรมาที่ ขอนแก่นนี่น่าจะประมาณปี สองสี่เก้าเจ็ดเก้าแปดประมาณนี้นะครับเริ่มสร้างแล้วก็ มาเริ่มใช้งานก็น่าจะประมาณสองสี่เก้าเก้าแล้วก็ สร้างต่อนะครับจากสถานีนาทานะครับมาจนถึงสถานีหนองคายแต่เดินหนองคายก็คือสุดที่นาทาก็ชื่อสถานีหนองคายนะครับ แล้วก็ต่อขยายมาที่ ที่นี่นะครับแล้วก็ใช้เป็น ที่หยุดรถหนองคายนะครับแล้วก็เปลี่ยนตรงนั้นเป็นสถานีนาทาแล้วก็ยกระดับเป็นสถานี หนองคายนะครับแล้วก็ ลดระดับลงเป็นที่หยุดรถตลาดหนองคายแล้วก็ยกเลิกนะครับ สตอรี่หนองคายนี่ก็ค่อนข้างเยอะนะ ส่วนตรงนี้ก็คือสถานีรถไฟหนองคายปัจจุบันนะฮะเลยไปทางนู้นส่วนทางนี้ก็ไปทาง สถานีเวียงจันทร์คำสวัสดิ์นะ อนาคตก็ไม่แน่อาจจะทางเราอาจจะสร้างต่อไปจนถึง หลวงพระบางโดยใช้รางขนาดหนึ่งเมตรนะใครว่ารางหนึ่งเมตรเชื่อม เพื่อนบ้านไม่ได้เชื่อมได้นะ จริงๆแต่ว่าอ่ะอย่างว่าแหละ หนึ่งจุดสี่สามห้า เมตรมันก็จะ ใช้ความเร็วได้ดีกว่านะครับถูกต้องแล้วก็ บรรทุกได้หนักกว่าเนาะแต่ว่า คือผมว่ามันเลยจุดนั้นมาแล้วนะครับเพราะว่าถ้าการรถไฟเราลงทุนการสร้างเนี่ยเปลี่ยนมาตั้งแต่น่าจะเป็นรัชกาล ที่หกที่เจ็ดเนี่ยนะครับประมาณนี้นะครับมาเป็นรางหนึ่งเมตรแล้วเขาคง ถ้าคือถ้าถ้าย้อนกลับไปใช้หนึ่งสี่สามห้าเมตรคือเหมือนต้องรื้อโครงสร้างใหม่หมดเลยอะนะ ประมาณนี้นะประมาณนี้ก็ใช้หนึ่งเมตรก็มีปัญหาครับความเร็วได้สูงสุดเนี่ย ร้อยหกสิบถ้าให้บริการจริงก็ร้อยสี่สิบเป็นระบบทางปิดแล้วก็มี ใส่ระบบ ส่งแบบไฟฟ้าเนี่ยให้เหมือนของของมาเลเซียอะไรอย่างเงี้ย ผมว่าร้อยสี่สิบก็เร็วนะส่วน หนึ่งจุดสี่สามห้า เมตรก็ไปลงทุนในรถไฟความเร็วสูงเอาอืมประมาณนี้ครับแล้วก็ทำเพิ่มเป็นรถไฟทางคู่ นะครับประมาณนี้ก็น่าจะ เดินทางได้สะดวกสบายแล้วนะครับโอเควันนี้ถ้าข้อมูลผิดพลาดประการไหน ต้องขออภัยด้วยนะครับสวัสดีครับ